อ่ะโอเคนะครับก็ ขอสวัสดีนะครับนักเรียนโรงเรียนหนองใหญ่วิทยาคมทุกคนนะครับ ตั้งแต่ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หกเลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นการบรรยายนะครับปัจฉิมนิเทศรายวิชานะครับหรือครูจะเรียกว่าการบรรยายครั้งสุดท้าย นะ ก็ในช่วงเปิดเทอมนะต้นเทอมถ้าจำกันได้เราก็มาเรียนปกตินะครับก็จะได้ฟังการบรรยายปฐมนิเทศไปแล้ว นะตัวนี้ก็จะเป็นการบรรยายครั้งสุดท้าย แบบ ออนไลน์แล้วกันนะครับ ก็อยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฟังจนจบนะต้องตั้งต้องฟังจนจบนะครับ เริ่มเลยแล้วกันนะครับมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าสไลด์นะครับเป็นการบรรยายสรุปจะให้ข้อคิด อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเรียนบ้างไม่เกี่ยวกับเรื่องเรียนบ้างก็สัพเพเหระนะครับ อ่ะก่อน เริ่มนะครับก็ขอ น้อมนำนะครับ คำสอนหรือพระบรมราโชวาท ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ความตอนหนึ่งนะครับในงานพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ว่า ความรู้ที่จะศึกษานะมีอยู่สามส่วน คือความรู้ทางวิชาการ ความรู้ ปฏิบัติการ และความคิดอ่านตามแนวเหตุผลความเป็นจริงซึ่งแต่ละคนควรเรียนรู้ให้ครบ เพื่อสามารถนำไปใช้ประกอบกิจการงานนะและแก้ ปัญหาทั้งปวงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ ความตอนหนึ่งของพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อสองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามห้าก็ครูอายุได้ สามขวบนะอืม อ่ะ เป็นการบรรยายนะครับปัจฉิมนิเทศ รายวิชา ทุกวิชาที่ครูสอนนะครับ สรุปทบทวน เหตุการณ์ต่างๆนะครับจากมุมมองของครูนะ ไม่เกี่ยวกับใครนะ การสรุปประมวลประสบการณ์นะ หาโอกาสพูดสิ่งที่อยากพูดกับนักเรียนเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดกับนักเรียนนะด้วยรูปแบบวิธีการเรียนการสอนด้วยนะครับอะไรต่างๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการศึกษาเล่าเรียนต่อไปหรือเพื่อทบทวนตัวเองนะสำหรับบางคนในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ อ่ะ สุดสำคัญนะครับ เป็นการชี้แจงเกี่ยวกับการฟังการบรรยายในครั้งนี้ก็มีประโยชน์นะครับ เพราะว่า ต้องให้นักเรียนฟังให้จบคลิปนะครับ แล้วก็มันมีคะแนน เป็นคะแนนช่องหนึ่งเลยนะครับ ในช่วงหลังกลางภาคนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ นะครับ ฝากเน้นย้ำไปถึงนักเรียนนะเพื่อนๆที่ ไม่ค่อยได้เข้าร่วมกิจกรรมการเรียน ที่ครูส่งให้สักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็บอกไว้ตรงนี้เลยว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าเรียนเนี่ย ผลการเรียนก็แน่นอนแล้วว่า ถ้าไม่ตกก็ได้ไม่เกิน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ถ้านักเรียนเข้าฟัง จบคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยทำอะไรเลยนะ ก็ ครูจะเพิ่มให้ เพิ่มให้เฉยๆเลย นะไปอีกครึ่งหนึ่งนะก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นแรงจูงใจ นะครับ แล้วก็หลังจากจบการบรรยายครั้งนี้เดี๋ยวครูจะส่งนะครับเป็น แบบสอบถาม ก็เป็นการประเมินการเรียนการสอนก็ขอความร่วมมือในการช่วยตอบแบบสอบถามด้วยนะครับ ก็ เมื่อฟังการบรรยายนี้จบก็แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าเราก็จะจบ การเรียนในเนื้อหากันแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวเคลียร์งานย้อนหลังแล้วก็การสอบปลายภาคอะไรประมาณนี้จะชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อไป อ่ะ พูดถึงเรื่องการเรียนในรูปแบบทางไกลหรือออนไลน์กันสักหน่อยนะครับ ก็ จริงๆนะครับ แนวทางการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยที่ กระทรวงศึกษาธิการได้ให้ไว้เนี่ย นะครับตั้งแต่การระบาดของโควิดในรอบนู้นนะครับ จริงแล้วมีอยู่สี่รูปแบบด้วยกันนะครับอันนี้เป็นความรู้ประดับความรู้เฉยๆนะ เรียกว่า อันดับแรกเรียกว่า on-site on-site คือถ้าโรงเรียนไหนปลอดภัยเนี่ยก็สามารถเปิดเรียนได้ปกติ อย่างเช่น ในเพชรบูรณ์เราก็โรงเรียนกาญจนาภิเษกอย่างเงี้ยสามารถเปิดได้ปกติเพราะว่า เป็นโรงเรียนที่ไม่ให้นักเรียนกลับบ้านนะ ออนไลน์แบบออนไลน์ก็คือแบบส่วนใหญ่ที่เราใช้กันนะครับในโรงเรียนเราก็คือการวิดีโอคอลนะ เรียนแบบออนไลน์นี่คือ ก็เหมือนกับเรียนในห้องปกติแต่มาเรียนทางหน้าจอแทนนะครับอย่างนี้ แบบหนึ่งเรียกว่า on hand on hand ก็คือเป็นกระดาษนะ บางคนอาจจะครูบางท่านก็อาจจะใช้รูปแบบ on hand นะครับ ก็คือให้นักเรียนมารับใบงานไป ถึงเวลามารับใบงานไปแล้วก็ไปทำที่บ้านถึงเวลาก็เอามาส่งอย่างนี้ และอีกแบบนึงเรียกว่า on demand นั่นคือแบบที่ครูใช้อยู่นะครับเป็นแบบลักษณะ กึ่งๆนะครับแบบ ไม่ได้ต้องเข้าเรียนตามตารางมากนักอย่างเนี้ยเป็นบทเรียนไว้ให้นักเรียนเข้าศึกษาตามช่วงเวลาที่ครูกำหนดอย่างนี้อ่ะ ก็ครูก็สรุปส่วนตัวนะครับสรุปในรายวิชาของครูเนี่ยไม่รู้รายวิชาอื่นเป็นอย่างไรแต่ก็น่าจะคล้ายๆกันนะ นักเรียนของเราก็จะเข้าร่วมกิจกรรม เรียนเรียนกันจริงๆเนี่ยนะก็ก็ถือว่ายังไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะเข้ารวมกัน กิจกรรมประมาณไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะอย่างเช่น ถ้าห้องหนึ่งมีสามสิบคนก็จะมีคนที่เข้าเรียนอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คนอย่างนี้ นะครับอีกที่เหลือก็ไม่รู้ไปไหน <laughs> โดยเฉลี่ยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้คือกลุ่มที่ เข้าทำงานส่งมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเดียวกับที่เข้าเรียนออนไลน์ปกตินะครับ เออ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ นะ อ่ะทบทวนสักหน่อยหนึ่งนะครับเป็นแนวทางในการ บางคนอาจจะยังงงๆอยู่นะไม่เห็นมีอะไรเลยเรียนกับครูเมธานะครับจริงๆแล้วรูปแบบในการเรียนกับครูนี้ก็จะเป็นลักษณะของ on demand นะครับคือ ไม่ได้ตามตารางมากนักอาจจะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนี้เป็นบทเรียนที่นักเรียนเข้ามาดูเข้ามาทำนะนักเรียนอาจจะไม่อาจ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาอยู่กับหน้าจอมากนักนะนักเรียนอาจจะ สะดวกช่วงไหนก็เข้ามาทำนะภายในสัปดาห์นั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่งให้นักเรียน ก็พยายามก็พยายามนะครูต้องเตรียมการสอนทุกระดับชั้นนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อกันทางแชททางไลน์อะไรอย่างนี้ เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่ะ ก็อย่างที่บอกนะเรียนกับครูก็จะเป็นรายสัปดาห์นะครับเก็บคะแนน นะทำสอบเก็บคะแนนติดต่อครูทางแชท คราวนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าทำงานย้อนหลังได้ไหม ก็สามารถย้อนหลังได้นะครับแต่ มันก็ไม่ใช่ว่าตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าคะแนนอย่างเช่น ช่วงครึ่งภาคเรียนเนี่ยนะ มันสรุปไปแล้วนะอย่างเช่นเรามีการสอบกลางภาคใช่ไหม ระหว่างคะแนนเก็บระหว่างการสอบกลางภาคนั้นก็จะถูกสรุปไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะย้อนหลังไปถึงขนาดนั้นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงคะแนนหลังกลางภาคถึงการสอบปลายภาคเนี่ยถ้าใครยัง ไม่ได้ทำอะไรก็ก็แนะนำให้รีบๆหน่อยนะรีบๆนะก่อนที่จะหมดเวลาเดี๋ยวจะมีช่วงเวลาเนี่ยสัปดาห์สองสัปดาห์จะเป็นช่วงเวลาให้นักเรียนติดตามนะงานของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นการเรียนกับครูก็จะไม่ได้ต้องซีเรียสมากนักในการเข้ามาวิดีโอคอลนะ ก็แต่ก็ต้องทำกิจกรรมในการทำข้อสอบศึกษาเข้าดูวิดีโออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อืม อ่ะ ต่อถึงการเรียนออนไลน์นะครับ ก็ กรมอนามัยครับมีความห่วงนักเรียนนะครับว่า อืมออนไลน์ on air ยุคโควิดเนี่ย บางคนอาจจะใช้สายตามากกว่าปกตินะ แต่ครูก็มีความเชื่อว่านักเรียนโรงเรียนเราเนี่ยก็ใช้สายตาในการดูจอ <laughs> เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ มีคำถามว่าเรียนออนไลน์เนี่ยแค่การเปลี่ยนจากการเรียนในห้องเป็นการเรียนผ่านหน้าจอเท่านั้นเองหรือ นะ จริงๆการเรียนในห้องเรียนก็เป็นการเรียนในรูปแบบหนึ่งเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วถ้าเรามองว่ามันเป็นโอกาส ที่เราจะได้ฝึกฝนนะ ในการ ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่เราสนใจเพราะว่าการเรียนออนไลน์เราก็จะมีเวลาใช่ไหมมีเวลาว่างมีเวลาส่วนตัวอย่างนี้ แต่เราจะใช้เวลานั้นในการทำอะไรนะครับ ลดการบ้านไหม ท่านรัฐมนตรีก็มีแนวนโยบายนะว่าให้ลดการบ้านก็อยาก ก็อยากถามพวกเรานะว่าการบ้านลดลงไหมหรือว่ามันเพิ่มขึ้นนะก็ลองดู นะครับบางคนจะบอกว่าเยอะกว่าเดิมอีกอย่างนี้ก็ ก็ลอง คิดดูนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วครูก็จะพยายามไม่ ไม่ไม่ไม่สั่งนะการบ้านมากไม่มอบหมายการบ้านมาก เนื้อหาวิชาก็จะปรับลดลงไปเยอะมาก บางคนที่ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังอยู่ตอนนี้ก็จะบอกว่า อะไรครูครู น้อยมากเลยอ่ะงานน้อยมากเลยอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเราก็เรียนกันหลายคนนะครับนะถ้าเราให้งานมากนะ มันก็จะเป็นภาระ มากและคนที่มาอาจจะ ไม่ค่อยได้เข้าดูสักเท่าไหร่เนี่ยก็จะตามไม่ทันนะ ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็เลยปรับลดพยายามปรับลดให้ เอาจริงๆคือน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้แล้วนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ลองดูนะ ไม่รู้ว่าวิชาอื่นงานเยอะหรือเปล่านะครับ สำหรับครูก็พยายามลดแล้ว เรียนออนไลน์นะครับเป็นภาพเรียนบางคนอาจเคยเห็นภาพนี้แล้วนะครับหลับนะ อืม นะเรียนชั่วโมงแรกแปดโมงครึ่งพวกเราเป็นไงตื่นหรือยังอ่ายังไม่ตื่นนะ ยังไม่เตรียมตัวมันนอนอยู่ห้องนอนอยู่นะยังไม่ได้ล้างหน้าเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ ครูเคยไปเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ ก็ ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนแปดโมงเช้าเนี่ยประมาณแปดโมง ถึงเก้าโมงเช้าเนี่ย บ้านที่ไปเยี่ยมนะนักเรียนก็จะยังยังไม่ตื่นนะต้องไปเรียกนะ <laughs> แสดงว่าพวกเราทำไมอืมตื่นสายนะครับเพราะว่าไม่ต้องเดินทางมาโรงเรียนนะไม่ต้องขึ้นรถใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้เรา อาจจะตื่นสายอย่างนี้เป็นต้น นะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ครูใช้การเรียนแบบ on demand ก็คือ บางคนอาจจะมีภาระ ในการไม่ว่างอ่ะวันนี้ต้องไปช่วยที่บ้าน ลากสายน้ำหยอดปุ๋ย มีภาระที่บ้านพอเราอยู่บ้านเราก็ต้องถูกใช้ถูกไหมเออ แต่ก็ไม่อยากให้เราลืมการเรียนไปนะก็มีเวลาก็กลับเข้ามาทำอย่างนี้ อ่าอันนี้เป็น คำแซวๆในโลกออนไลน์นะ วอนคุณครูนะอย่าเพิ่งรีบสอบตอนนี้นะครับเพราะว่าผู้ปกครองอ่านหนังสือไม่ทันนะไม่รู้ว่ามีที่ไหนเป็นบ้างนะแต่ที่ถ้าเป็นนักเรียนประถมเนี่ยมีนะผู้ปกครองทำการบ้านนักเรียนนะ ก็เป็น สีสันของการเรียนออนไลน์นะ อ่ะ ก็ เป็นการ กระตุ้นนะสร้างแรงบันดาลใจสักนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการเรียนนะ จริงๆเรา มาโรงเรียนนะแต่จริงๆตอนนี้เราไม่ได้มาโรงเรียนแต่เราก็ยังต้องเรียนอยู่นะครับ เพื่ออะไรก็เพื่อให้เรามีอนาคตที่ดีทุกคนอยากมีอนาคตที่ดีอยากประสบความสำเร็จนะครับ แต่เราใช้ครูก็มีคำถามว่าเราใช้เวลานี่นึกถึงอนาคตของตัวเองบ้างหรือเปล่านะ ถึงจะเป็นการเรียนออนไลน์แต่หนึ่งวันของเราเนี่ยเราใช้ทำอะไรบ้างนะครับเราใช้ทำอะไรบ้าง เราเรียนจริงๆกี่ชั่วโมงนะ เออ มีงานวิจัยนะครับที่บอกว่านักเรียนเครียดนักเรียนเครียดไหม เออ ก็เครียดบางคนก็เครียดบางคนก็ไม่เคยเครียดอ่า ครูก็เครียดนะน่าจะมีการวิจัยว่าว่าครูเครียดไหมครูก็ก็เครียดนะเออ ครูก็ต้องเข้มแข็งนะแล้วก็ยึดมั่นในแนวทางของตัวเองนะครับ อืม บางทีมอบหมายงานนักเรียนไปก็เครียดนะบางที อะไรเอ่ยอ่าให้ทำข้อสอบไปนะครับนักเรียนสามสิบคนก็ตอบมา เจ็ดแปด คน อะไรอย่างเงี้ยนะอืม ก็เครียดอืมเอ้ยมันมากไปเลยนะครับ อ่าทบทวนนะครับบางคนอาจเคยฟังแล้วบางคนอาจจะไม่เคยฟัง นะครับ ชีวิตพวกเรามีค่านะครับ อ่ากรุณาใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะว่าอะไรเรามีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ประมาณการตอนนี้คาดว่า ค่าใช้จ่ายเนี่ย อันนี้ในมุมมองของผู้ปกครองนะครับที่ต้องจ่ายค่าโน่นค่านี่ให้กับเราเนี่ยก็ ครูเชื่อว่าเยอะขึ้นนะ ปกติเรามาโรงเรียนเนี่ยเราก็จะได้เรียกว่าเป็นค่าขนม นะ สามสิบบาทห้าสิบบาท สี่สิบบาทยี่สิบบาท ครูเชื่อว่าอยู่บ้านเนี่ยก็เบิกเหมือนเดิมใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่เหมือนเดิม อ่า นั่งๆไป อ่า สิบโมงก็เริ่มง่วงแล้ว เริ่มหิวน้ำ อ่า อาจจะไปซื้อน้ำปั่น อ่า ยี่สิบบาท อ่า ตอนบ่ายก็ ยี่สิบบาท อ่า กินข้าว ที่บ้านทุกวัน ข้าวกลางวันไม่ทำก็ อ่า ซื้อข้าวเหมือนเดิม อ้าว ห้าสิบบาท อ่า อ่า ต้องเดินทาง อ่า ต้องเดินทาง ต้อง ต้องมีน้ำมันรถนะ ต้องเติมน้ำมันเหมือนเดิมนะ อ่า ครูบางทีครูสิบโมงครูขับไปซื้อกาแฟ ก็ยังเห็นพวกเราขับมอเตอร์ไซค์แว้นๆอยู่เหมือนเดิม แสดงว่าก็ยังมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าน้ำมันเหมือนเดิม อ่า แล้วก็อะไรอีกครับ เนื่องจากเรียนออนไลน์ครับ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหม อ้าว ก็ต้องเติมเน็ต อ่า เน็ตเก้าบาทก็อาจจะไม่แรงพอ ก็ต้องเติม อ่า อาจจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อะไรอย่างนี้ อืม ก็มีข้ออ้างได้นะ เชื่อว่าผู้ปกครองเนี่ย เท่าที่ครูฟังเสียงมาก็ ก็บ่นนะ เพราะว่ามันเปลืองนะ เปลืองมากกว่าเดิมอีกอาจารย์นะ เคยฟังผู้ปกครองบ่นให้ฟัง นี่ก็เป็นภาระค่าใช้จ่าย ที่ผู้ปกครองของเราต้องแบกรับ นี่ครูประมาณการมาให้นะครับ ถ้าต้องเรียนสามปีเห็นไหม หลวงก็เยียวยา ผู้ปกครองไป ก็รัฐบาลก็พยายาม ใช้เงินนะ ใช้เงินแก้ปัญหาให้พวกเรานะครับ ก็ให้ผู้ปกครองไปนะ สองพัน บาท อย่างเงี้ย นะครับ โรงเรียนเราก็ ใช้เงินไปประมาณ สามแสน กว่าบาทวันที่มาจ่ายให้ให้ผู้ปกครองรับไปนะ รัฐบาลก็ใช้งบประมาณจ่ายให้ผู้ปกครองโรงเรียนเนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าล้านยังไงนี่แหละนะ ตามข่าวนะครับ มันมีค่าใช้จ่าย มีค่า ลงทุนทางการศึกษาที่อยากจะฉายภาพให้เราเห็นกันนะครับ ครับ งบประมาณของโรงเรียน ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ถึงเราจะไม่ได้มาโรงเรียน โรงเรียนก็ยังมีการเบิกจ่าย ใช้จ่ายซื้อนู่นซื้อนี่เหมือนเดิมนะฮะ นักเรียน เออ นักเรียนอาจจะบอกว่า เอ้ย ก็ไม่ได้มาโรงเรียน โรงเรียนใช้เงินอะไร ก็ ก็ลองมาดูแล้วกันนะ ก็ยังใช้เหมือนเดิมนะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการดำเนินงานของโรงเรียนเหมือนเดิม เนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลลงทุนให้กับพวกเรานะครับ อืม อ่ะ บางคนอาจจะยังไม่เคย ไม่ทันได้คิดนะครับ ว่าจริงๆแล้วพวกเราก็โชคร้ายนะ การเกิดโรคระบาดเนี่ย ก็ ถือว่าเสียโอกาสอะไรไปหลายๆอย่างนะครับ ในยุคการเรียนออนไลน์เนี่ยนะครับ เสียโอกาสอะไรไปบ้าง จริงแล้วเสียโอกาสหลายอย่างมากนะ สองปีนะ ปีสองปีแล้วใช่ไหม เราได้เล่นสงกรานต์ไหม ก็ไม่ได้เล่นสงกรานต์นะใช่ไหม ไม่ได้ไป ทัศนศึกษา นะ ไม่ได้จัดกิจกรรมอยู่ค่ายพักแรม อย่างเงี้ย กิจกรรมวันสำคัญนะ วันแม่ วันประเพณีอะไร ไม่ได้จัดเลย ปีใหม่ คริสต์มาส อดหมดแบนทุกอย่างนะครับ คือโอกาสที่เราเสียไป นะ กับสองปีของการ เกิดโรคระบาด เออ เนี่ยสิ่งที่เราต้องจ่ายไป แต่จริงๆแล้ว การเรียนทางไกลอยู่บ้านเรามันก็ ทำให้เรามีเวลาใช่ไหม มีเวลาส่วนตัว มากขึ้น อืม แต่ครูก็เชื่ออีกแล้วว่านะ พวกเราก็ลอง ถามตัวเองดูนะ คุณเชื่อว่าทุกคนนอนดึกไหมนอนดึกไหม นอนดึก <laughs> นอนดึกเหมือนเดิมแต่ทำไม อืม สามารถตื่นสายได้ เออ อย่างเงี้ยบางคนตื่นสิบโมง เก้าโมง อ่ะสมมติตื่นเก้าโมงครึ่ง กว่าจะพร้อมเรียนก็สิบโมงถูกไหม จะกินข้าวอีกล่ะ จะกินน้ำกินท่าอาบน้ำอาบท่าอีกล่ะ อย่างน้อยมีสิบโมง แสดงว่าทำไมครับ อย่างน้อยคาบแรกคาบสอง เผลอพลาดไปแล้ว ใช่ไหม การบริหารจัดการเวลาของเรา นะครับ ก็ลองทบทวนตัวเองดูสำหรับคนที่เข้าเข้าเรียนปกติก็ก็ดีอยู่แล้วล่ะนะครับ อ่ะนี่เป็นก็เป็น ข่าวดังนะ ช่วงนี้ก็ได้รับความสนใจเยอะ อืม เขาเรียกว่า นักเรียนอย่างรุ่นของนักเรียน นั้นที่เกิดประมาณปีเนี่ยรุ่นพวกเรานี่แหละ ทุกคนเลยนะ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นรุ่น Generation Z นะ Gen Z หรือ Gen Z C Z นะครับ คือคนที่เกิดประมาณ ปี สี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเรียกหลัง สองห้าสี่ศูนย์ เปิด เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขึ้นมา เรียกว่าเป็นคน Generation Z ใช่ไหม ก็คนแรก อันนี้ อันนี้คือนักเทนนิสนะครับ นักเทนนิส เป็นลูกครึ่งนะ ชาวอังกฤษ สหราชอาณาจักรอังกฤษ นี่เป็นแชมป์ อันนี้เป็นแชมป์ ยู เอส Open คือรายการเทนนิสรายการหลักนะ รายการหลักมันจะมีอยู่ห้ารายการ เนี่ย คนนี้อายุ สิบแปด นะครับ อายุ สิบแปด นะ เป็นแบบมือม้า ม้ามืดจริงๆ ไม่มีอะไรเลย ไม่มี ไม่ใช่มือวางนะครับ มาจากรอบคัดเลือก แล้วก็ชนะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายเข้าชิง และเข้าชิงกับใคร เข้าชิงกับเด็กอายุ สิบเก้า นะ เออ ชนะมาได้นะครับ เนี่ย เป็นการประสบความสำเร็จของนัก ของคนรุ่นใหม่นะ Gen Z นะ อีกคนนึงก็ คือคุณอะไรยกมาให้ดู นี่ลิซ่านะครับ ลิซ่าหรือลิซ่าแบ็คพิงค์นะ รู้จักกันดีคุณลิซ่านี่ก็อายุเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ นะ เป็นคนยุค Gen Z เหมือนพวกเราเลยนะ อันนี้ก็มีคนมีนักข่าวที่ครูฟังนะ เขาก็วิเคราะห์มานะครับว่า เอ๊ะ ทำไมเด็ก นักเรียนยุคคนยุคนี้เขาจะประสบความสำเร็จกันได้เนี่ย เขาทำยังไง มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเหมือนกันนะครับ สองคนนี้ก็คือ การฝึกฝน การฝึกฝนจนเชี่ยวชาญตั้งแต่อายุอย่างน้อย อย่างเช่นอย่าง อันนี้ชื่อเอมม่านะ เอมม่ามาลู นาดูนอะไรนี่แหละนะครับ อันนี้คุณพ่อเขานะ ให้เขาฝึกเทนนิสตั้งแต่อายุ หกขวบประมาณหกขวบ หกขวบถึงเก้าขวบหรือเก้าขวบไปแหละผมไม่แน่ใจประมาณนี้ไม่ถึงสิบขวบอะ ฝึกทุกวันนะครับ ฝึกทุกวันตั้งแต่เก้าขวบ หกขวบเก้าขวบ ฝึกจนบางทีร้องไห้ครับบอกร้องไห้แต่ทำไมต้องฝึก เนี่ยเวลาฝึก เหมือนลิซ่าเหมือนกันลิซ่าก็ทำไมครับ เป็นคนจังหวัดอำเภอสตึกบุรีรัมย์ตรงนี้นะครับ ก็ อายุ สิบ สิบสี่นะสิบสี่ สิบสี่ปีเนี่ยไปเกาหลีเลย ไปฝึก ฝึกเต้นฝึก อะไรเต้นเก่งมากนะครับ ลิซ่าเต้นเก่งมากเพราะอาศัยการฝึกฝนแต่อายุน้อยฝึกฝึกฝึก แสดงว่าอะไรเอ่ย แสดงว่าตอนเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเด็กเป็นคือตอนนี้ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ใช่ไหมแต่เด็กอ่ะ เขา เขาไม่ได้ทำตัวเป็นเด็กอ่ะคือไม่ได้ใช้เวลาเล่นอะไรแบบอย่างพวกเราก็ อะไรเอ่ยเอออย่างครูเนี่ยอายุเท่าไหร่สิบขวบสิบสองสิบสามขวบทำไมเออเล่นดีดลูกหินอยู่เลยวิ่งเล่นไปปั่นจักรยานอยู่เลยแต่เนี่ย สองกับตัดกับภาพกลับมาที่สองคนนี้ทำไมครับเขาฝึกฝน นะแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จได้ เออเขาบอกว่านี่แหละ คนที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้คือยุค Gen Z เนี่ย ต้องอาศัยการฝึกฝนตั้งแต่เด็กเลยต้องต้องยอมเสียสละเวลา ช่วงวัยของช่วงวัย เรียกวัยรุ่นนะ ถามว่าถ้าเกิดลิซ่าเนี่ย อายุ สิบสี่ สิบห้าไป ติดแฟนสมมติมีแฟนแล้วก็ ไม่ได้ฝึกซ้อมเต้นก็ก็จะไม่มีวันนี้นะ ก็ลองฝากเป็นข้อคิดกับพวกเรานะ อืมเพราะพวกเราก็เป็นคนที่อยู่ในยุค Gen Z เหมือนกันนะครับอืม เอามาให้ดูนะ อืมเห็นไหม เราเสียเวลาเสียโอกาส นะแต่ <coughs> ก็อยากให้รู้ว่าเราเนี่ย เรา จะเห็นอนาคตตัวเองยังนะตอนนี้เริ่มโดยเฉพาะนะก็ฝากย้ำไปเฉพาะมสามกับมหกเนี่ย ลองนึกภาพตัวเองยังว่าจะไปทางไหน นะครับ อ่ามหก อ่าจบแล้วจะไปทางไหนเราเรียนมหกมา ต้องไปเรียนต่ออุดมศึกษาใช่ไหมต้องไป แล้วจะไปเรียนอะไร เราสนใจอะไรจริงๆเรารักที่จะทำอะไรจริงๆนี่ เราเล็งว่าแล้วเอ้ยเราจะใช้ชีวิตยังไงหลังจากนี้มันก็ไม่ถึงปีแล้วตอนนี้นับถอยหลังแล้วเอ้ยเราจะอยู่ตรงไหนนะ เอออ่าบางคนอ่านักเรียนมสาม ก็เลือกแล้วต้องต้องคิดแล้วนะว่า จะไปทางไหน จะไปทาง อ่ามสี่เพื่อไปต่อมหาลัยอุดมศึกษาหรือว่าจะไปเรียนทางอาชีวศึกษา อืม อย่างเช่นอ่ะมสี่แล้วจะมสี่ต่อที่ไหนอย่างโรงเรียนเราเนี่ยเป็นสายวิทย์คณิตอย่างเดียวอย่างเงี้ย เราสามารถเรียนได้ไหมนะเขาอยากอยากจะฝากให้เราคิดกันเรื่องนี้เยอะๆนะครับเกี่ยวกับอนาคตของเรานะครับ อืม อย่าใช้ชีวิตไปวันๆนะ ก็ ก็ลองดูนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจริงๆแล้วเทอมสองถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีการระบาดใหญ่เกิดขึ้นและเป็นลักษณะนี้ต่อไปนะทุกคนได้ฉีดวัคซีนก็อาจจะเปิดได้นะครับ แต่ในกรณีที่ไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติล่ะ เราจะทำอย่างไร เราจะใช้ชีวิตอย่างไรในการเรียนของเรา เราจะจัดจัดสรรเวลาอย่างไรนะครับ หรือเราจะทำแบบเดิม คือเล่นเหมือนเดิม อะไรอย่างนี้ก็ลองลองคิดดูนะ อืม อยากเตือนให้ฟังกัน อ่ะ ก็พูดถึงปฏิทินหน่อยนะครับ จะจบแล้วนะ ก็การติดตามงานนะครับ ในช่วงก่อนสอบปลายภาคนี้นะครับ ก็เอาปฏิทินมาให้ดูกันเลยนะครับ ช่วงสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการปัจฉิมนิเทศแล้วใช่ไหมของครูนะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ สัปดาห์พวกนี้จนถึงสิ้นเดือนนะครับ เราจะสอบปลายภาคกันช่วงวันที่สี่ถึงวันที่แปดนะครับ จะเป็นช่วงของการสอบปลายภาค เพราะฉะนั้นช่วงเราก็จะมีเวลาฟรีๆอยู่ในของครูนะ อยู่สองสัปดาห์ประมาณสอง สองสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ก็อยากให้ตามให้เต็มนะครับ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะ เออก็ไม่อยากให้ใครสอบตกนะครับ ไม่อยากจะให้ทิ้งใครไว้ข้างหลังย้ำอีกครั้งนะครับว่าทุกคนนะฝากบอกกันนะ พยายามรวมกลุ่มกันให้ได้อย่างสอบปลายภาคนะ ขอให้มาสอบปลายภาค บางคนกลางภาคก็ไม่ได้สอบ เออ จนหมดเวลาไปแล้วก็มาทวงให้ครู เออ นี่แหละ ลืมจะพูดไปเลย ว่าพวกเราขาดอะไร อืม ย้อนหน่อย ขาดอะไร นักเรียนโรงเรียนเราเนี่ยขาดอยู่สองอย่างนะครับ สองอย่าง ครูสรุปได้เลยนะ ที่จะเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบ ส่วนใหญ่จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าขาดสองอย่าง อันดับแรกคือขาดวินัยนะ วินัยที่นี่คือวินัยในตัวเองนะ เออ วินัยในตัวเอง สอง เราขาดอะไร แรงจูงใจ แรงจูงใจที่จะประสบความสำเร็จ เออ บางคนยังไม่รู้เลยว่าเราเรียนเนี่ยไปเพื่ออะไร อืม ก็อย่างน้อยเขายังไม่รู้ว่าเรียนเพื่ออะไร ก็อย่างน้อยก็เรียนไปเพื่อให้ได้ผลการเรียนที่ดีก่อนก็ได้นะ ยังจินตนาการไม่ออกก็ฝากไว้นะครับ ไม่อยากให้ใครตกนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวคุณจะส่งเป็นลิงก์เป็นแบบประเมินการสอนให้นะครับ ก็รบกวนให้ช่วยตอบนะ ตอบตามความเป็นจริงตามความรู้สึกของเราเลยนะครับ เพื่อไปเอาข้อมูลเนี่ยไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการเรียนการสอนนะที่จะมีต่อไปข้างหน้า ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับ จริงๆแล้วคือ อ่ะก็รักษาสุขภาพนะครับ ล้างมือบ่อยๆ ยังไม่ฉีดวัคซีนก็ล้างมือบ่อยๆ ฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องใส่แมสเหมือนเดิมนะครับ อย่าไปในที่ชุมชนแออัดนะ พยายามหลีกเลี่ยง ชุมชนแออัด เพราะว่าถ้าเกิดทำไมครับ ปิดเรียนแต่พวกเราก็ยังไปซ่องสุมกัน โดยไม่จำเป็นนะ ลันลาปาร์ตี้โดย ไม่ระมัดระวังเนี่ยก็ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ แล้วเราจะทำให้ เราอาจจะทำให้นะ เราไม่ได้เปิดเรียนในภาคเรียนที่สองก็ฝากบอก บอกบอก ญาติพี่น้องหรือพี่น้องที่เรารู้จักเพื่อนๆที่เรารู้จักนะครับว่า พยายาม รักษาสุขภาพรักษาระยะห่าง พยายามอย่าให้เกิดการระบาดคลัสเตอร์ใหญ่ในโรงเรียนเราในตำบลเราในหมู่บ้านเรา นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ